One World One Minute นาทีนี้ทางการเมืองกวางโจวมณฑลกวางตุ้งออกคำสั่งให้บรรดาเจ้าของโฮสเทลไม่ให้รับแขกจากซีเรีย อิรัก ตุรกี อัฟกานิสถาน และปากีสถาน จนถึงวันที่ 10 กันยายนนี้ เพื่อลดความเสี่ยงด้านความปลอดภัย ระหว่างที่จีนจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสุดยอด G20 ที่เมืองหางโจวมณฑลเจ้อเจียงในช่วงต้นเดือนหน้า เพราะว่ากวางโจวเป็นประตูไปสู่บรรดานครใหญ่ที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมมากที่สุดแต่ว่าข้อห้ามนี้ไม่ได้ครอบคลุมถึงโรงแรมหรูและโรงแรมราคาประหยัด ฟราติเซก ฮาตราวาช่างทำกุญแจในสาธารณรัฐเช็กวัย 45 ปี ทุ่มเงินกว่า 170,000 บาท ใช้เวลา 2 ปีสร้างเครื่องบินเล็กขึ้นมาด้วยตัวเองเพื่อ
Ten to trvá takhle 12,
เลี่ยงรถติดเวลาไป
12, 14 minut.
ทำงาน ช่วงเช้า
Vymývat je rovně s letadlem přímo tady vedle
โดยเขา สามารถประหยัด เวลาในการเดินทางได้ถึง
na ten štrpy.
7 นาทีจากเดิมที่ต้อง
Já tím trošku to aplikuju, aby nerušili ty ránu brzo, tohle
ขับรถนาน 12-14 นาที เหลือ เพียง 4-5 นาทีเท่านั้น
ne úplně rovně letím trošku stranou,
ล่าสุดเขาวางแผนสร้างเครื่องบินลำที่
ale vlastně to trvá 7 minut.
2 แล้ว
See, there's two cars.
Just wait.
คลิปสิงโตกระโจนเข้าใส่รถนักท่องเที่ยวขณะท่องซาฟารีที่อุทยานแห่งชาติครูเกอร์ในแอฟริกาใต้กลายเป็นเรื่องดราม่าในโลกออนไลน์เพราะปฏิกิริยาโอเวอร์ของลูกสาววัยรุ่นหลังสิงโตเดินเข้าหาและกระโจนเข้าใส่รถจนผู้เป็นลูกสาวถึงกับกรีดร้องเสียงหลงและใช้ถ้อยคำรุนแรงต่อว่าพ่อแม่ตัวเองว่าโง่ที่สุดในประวัติศาสตร์
And the other car came.